การดำเนินงานด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ภายใต้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้มุ่งเน้นรักษาฐานทรัพยากรให้เกิดความยั่งยืน เพื่อเป็นแหล่งสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับประชาชน ที่ผ่านมาภายใต้การกำกับดูแลของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และนายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ดำเนินงานที่สำคัญ อาทิ โครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์ โครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า และอุทยานแห่งชาติ จังหวัดกาญจนบุรี โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดตาก โครงการอนุรักษ์แนวปะการัง และสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทย ในพระดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา โครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้ง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ และโครงการจัดสร้างพิพิธภัณฑ์องค์ความรู้เรื่องไม้มีค่า เพื่อประโยชน์ของแผ่นดินเฉลิมพระเกียรติ ในด้านผลการดำเนินงานตามนโยบายสำคัญของรัฐบาล เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายตามแผนการปฏิรูปประเทศ และยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ยังคงสานต่อภารกิจงานเดิม ควบคู่กับการริเริ่มงานใหม่ โดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลางของการทำงาน ภายใต้ภารกิจที่สำคัญ 5 ด้านได้แก่ 1. การปกป้องทรัพยากรธรรมชาติ ได้ดำเนินการหยุดยั้ง การบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้ การลักลอบตัดไม้มีค่า การล่าสัตว์ป่าและสัตว์ทะเล โดยการจับกุมดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดอย่างจริงจัง ลดความขัดแย้งระหว่างคนกับสัตว์ป่า ทั้งการเร่งแก้ไขปัญหาช้างป่าออกนอกพื้นที่ และการแก้ไขปัญหาจำนวนประชากรลิงในพื้นที่ชุมชน ป้องกันและแก้ไขการเกิดไฟป่าหมอกควัน โดยในปีที่ผ่านมาสามารถดำเนินการลดจุดความร้อนได้กว่าร้อยละ 52 พร้อมตั้งเป้าหมายลดจำนวนจุดความร้อนในปี 2565 ให้ได้เพิ่มอีกร้อยละ 20 รวมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการเชื้อเพลิง ภายใต้โครงการชิงเก็บก่อนเผา ให้ได้เพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า 3,000 ตัน การนำเทคโนโลยีสมัยใหม่และอากาศยานเข้าช่วยเสริมปฏิบัติการลาดตระเวนป้องกัน รักษาป่า การเฝ้าระวังป้องกันไฟป่า และการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ทั้งยังเพื่อช่วยเพิ่มศักยภาพการปฏิบัติงานให้กับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า 2. การฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ภายใต้สถานการณ์ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติได้รับการพักฟื้น คืนความอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้น อุทยานแห่งชาติทั้งทางบกและทางทะเล พร้อมสำหรับการเปิดประเทศ รองรับนักท่องเที่ยววิถีใหม่ จำนวนสัตว์ป่าและสัตว์ทะเลหายากในพื้นที่ธรรมชาติเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน นอกจากนี้ในช่วงที่ผ่านมายังดำเนินการปลูกป่าเพื่อฟื้นฟูพื้นที่ป่าต้นน้ำ ป่าชายเลน และป่าเสื่อมโทรมไปแล้วกว่า 555,000 ไร่ ปลูกฟื้นฟูแหล่งหญ้าทะเลในพื้นที่ 8 จังหวัดชายฝั่ง วางแท่นปะการังเทียมจำนวน 15,960 แท่ง ในพื้นที่ 24 แห่ง และยังคงป้องกันและแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งด้วยการปักไม้ไผ่ชะลอคลื่นไปแล้วกว่า 43,300 เมตร อนุรักษ์และพัฒนาแหล่งธรณีที่สำคัญ ซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการผลักดันให้อุทยานธรณีโคราชได้รับการประกาศเป็นอุทยานธรณีโลกแห่งใหม่ของประเทศไทย และอยู่ระหว่างการเตรียมการผลักดันให้อุทยานธรณีขอนแก่นได้รับการบรรจุเข้าสู่การพิจารณาเป็นอุทยานธรณีโลกแห่งต่อไป ในด้านการฟื้นฟูคุณภาพสิ่งแวดล้อม ยังคงเดินหน้าการจัดการขยะพลาสติก เพื่อนำกลับเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลให้ได้100%ภายในปี 2570 แก้ไขปัญหาการจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์ และแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 โดยวางแผนเฝ้าระวังป้องกันอย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ด้วยการพัฒนาระบบคาดการณ์ฝุ่นละอองล่วงหน้า 7 วัน เพื่อการแจ้งเตือนไปสู่ประชาชน ทั้งยังสร้างความร่วมมือในการจัดการขยะและน้ำเสีย ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศ และจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการพิทักษ์สิ่งแวดล้อมระดับภาคจำนวน 17 แห่ง เพื่อการแก้ไขปัญหามลพิษให้กับพี่น้องประชาชนในระดับพื้นที่ได้อย่างทันท่วงที 3. การเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติ ภายใต้แนวคิด คนอยู่กับป่า ได้มีการจัดที่ดินทำกินในพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติให้กับชุมชน ภายใต้โครงการคทช.ไปแล้วกว่า 3.6 ล้านไร่ และมีพื้นที่เป้าหมายเพิ่มเติมในปีนี้อีก 1.5 ล้านไร่ ทั้งยังได้ดำเนินการสำรวจพื้นที่ในเขตป่าอนุรักษ์แล้วจำนวน 4.2 ล้านไร่ เพื่อกำหนดเป้าหมายในการเร่งรัดจัดที่ดินทำกินให้กับชุมชนต่อไป พัฒนาปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ป่าและป่าอนุรักษ์ เพื่อส่งเสริมให้เกิดการอนุรักษ์ ควบคู่ไปกับการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน เร่งรัดการแก้ไขปัญหาส่วนราชการเข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าไม้ก่อนได้รับอนุญาตตามมติคณะรัฐมนตรีรวมทั้งสิ้นจำนวน 101,345 คำขอ ส่งเสริมให้ประชาชนเข้าถึงแหล่งน้ำกินน้ำใช้ โดยการฟื้นฟูแหล่งน้ำผิวดิน และระบบกระจายน้ำจำนวน 1,165 แห่ง ทำให้ชุมชนได้รับประโยชน์ 272,620 ครัวเรือน พัฒนาแหล่งน้ำบาดาล และระบบบาดาลขนาดใหญ่ ช่วยเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนได้กว่า 133 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี ประชาชนได้รับประโยชน์ 311,566 ครัวเรือน 4. การสร้างรายได้จากฐานทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อร่วมขับเคลื่อนวาระแห่งชาติ ในการขจัดปัญหาความยากจน และสร้างเศรษฐกิจชุมชนให้เข้มแข็งด้วย BCG โมเดล ได้มีการพัฒนาปรับปรุงระบบการให้บริการ และสิ่งอำนวยความสะดวกในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ ทั้งทางบกและทางทะเล 155 แห่งทั่วประเทศ ให้มีมาตรฐานและเกิดความปลอดภัย เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยวให้กับชุมชนรอบพื้นที่ พัฒนาพื้นที่ที่มีศักยภาพให้เป็นป่านันทนาการและสวนป่าในเมือง เพื่อเพิ่มแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอีกกว่า 25 แห่ง ให้เป็นแหล่งสร้างรายได้แก่ชุมชน รวมถึงพัฒนาปรับปรุงการให้บริการของสวนสัตว์และสวนพฤกษศาสตร์ เป็นแหล่งท่องเที่ยว แหล่งเรียนรู้ที่สร้างเศรษฐกิจที่ยั่งยืนไปสู่ชุมชน ส่งเสริมการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนจากฐานทรัพยากรชีวภาพในท้องถิ่น เพื่อขยายผลไปสู่การสร้างเศรษฐกิจครัวเรือนที่เข้มแข็ง นอกจากนี้ยังได้ดำเนินการจัดตั้งป่าชุมชนไปแล้วจำนวน 11,327 แห่ง ส่งเสริมให้ประชาชนได้ประโยชน์จากป่ารวม 5 ล้านครัวเรือน ช่วยลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนกว่า 7,000 ล้านบาท ทั้งยังก่อให้เกิดการกักเก็บปริมาณคาร์บอน 63 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า และในปีที่ผ่านมายังได้มีการออกระเบียบการแบ่งปันคาร์บอนเครดิตทั้งพื้นที่ป่าบก ป่าอนุรักษ์ และป่าชายเลน เพื่อส่งเสริมการเพิ่มพื้นที่ป่าและพื้นที่สีเขียว ให้เป็นแหล่งดูดซับก๊าซเรือนกระจกของประเทศไทย 5. การสร้างสังคมมีส่วนร่วม ได้เร่งสื่อสารสร้างการรับรู้ไปสู่ประชาชน ผ่านสื่อในรูปแบบต่างๆ เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้และเท่าทัน ต่อปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และสถานการณ์ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทั้งในระดับประเทศและระดับโลก สร้างความร่วมมือกับกระทรวงศึกษาธิการในการส่งเสริมแนวคิดโรงเรียน Eco School เข้าสู่ระบบการศึกษาในทุกระดับชั้น โดยให้ความสำคัญกับครูผู้สอน ปัจจุบันมีโรงเรียน Eco School แล้วทั้งสิ้น 291 แห่ง สร้างความร่วมมือในการทำงานร่วมกับเครือข่ายองค์กรเอกชน ด้านการคุ้มครองสิ่งแวดล้อม และอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และเครือข่ายองค์กรชุมชน ซึ่งปัจจุบันมีองค์กรเอกชนที่ขึ้นทะเบียนแล้วทั้งสิ้น 290 องค์กร สร้างการทำงานร่วมกับเครือข่ายอาสาสมัครภาคประชาชนในพื้นที่ อาทิ เครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน หรือเครือข่ายทสม เครือข่ายราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่า อาสาสมัครพิทักษ์ทะเล อาสาสมัครป้องกันไฟป่า และอาสาสมัครเตือนภัยทางธรณีพิบัติ โดยปัจจุบันมีจำนวนสมาชิกอาสาสมัครของเครือข่ายต่างๆ อยู่ทั่วประเทศรวมกว่า 266,538 คน และผลจากความมุ่งมั่น ทุ่มเทในการทำงาน เพื่อการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของประเทศ ในปีที่ผ่านมายังได้รับการรับรองผลการดำเนินงานในระดับโลกถึง 2 พื้นที่ ได้แก่ การได้รับการรับรองให้กลุ่มป่าแก่งกระจานเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติ แห่งที่ 3 ของประเทศไทย และการได้รับการรับรองให้ดอยเชียงดาว เป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลแห่งใหม่ของโลก เป็นแห่งที่ 5 ของประเทศไทย รวมถึงแหล่งอนุรักษ์ทะเลอันดามัน ยังได้รับการบรรจุรายชื่อ เข้าสู่การพิจารณาเป็นแหล่งมรดกโลกแห่งใหม่ของประเทศไทยต่อไป นอกจากนี้ในปีที่ผ่านมายังได้รับเกียรติสูงสุดจากนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เข้าร่วมการประชุม World Leaders Summit ในการประชุม COP26 ณ เมืองกลาสโกว์ สหราชอาณาจักร พร้อมประกาศเจตนารมณ์ ยกระดับการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของประเทศไทย ที่จะบรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอน ภายในปีค.ศ. 2050 และบรรลุเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ ภายในปีค.ศ. 2065 อีกด้วย จากผลสำเร็จของการดำเนินงานในช่วงที่ผ่านมา และการได้รับการรับรองการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือ ITA ในระดับ A ด้วยคะแนน 91.61 กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ยังคงทำงานร่วมกันเป็นทสหนึ่งเดียว ภายใต้นโยบายการทำงาน ทสยกกำลัง X เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการดำเนินงานที่มุ่งหวังให้ ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ตามแนววิถีใหม่ ภายใต้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน